สวัสดีค่ะ พบกับชะ ตะมุตะมิ แชนแนล นะคะ ก็ ในวันนี้นะคะก็อยากมาร้องบทเพลงหนึ่งให้กับ คนคนหนึ่งที่ ชารักที่สุดนะคะ ก็คือแม่นะคะ ก็บทเพลงนี้นะคะก็มีความหมายอยู่ว่า แม่ที่เป็นเหมือนแสงสวรรค์ในชีวิตของเรานะคะ เป็นเหมือนแสงสวรรค์ในชีวิตของเรา แล้วก็ เป็นแม่ที่อดทนทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกๆสบายนะคะ ก็ บทเพลงนี้มีชื่ออยู่ว่า ผู้เป็นแม่นะคะ
ค่ะ ก็เป็นบทเพลงที่ชะแต่งขึ้นมาเองนะคะ
โมเม ตากะปอละขีลา ดีโพ โกกาโลบา โมเน เธอเฮยดา โมตา กะปอละขีลา วาโอ ดีเว อามา ลาเต ทีสิญาโม ยกะ แปรดูสิญา โมเม ตาเอลาโดกะตา นกะทีเก ลาโมอาตากะปอ นกะทีเก ลาโมอาตาเอโด นกะทีเก ลาโมอาตาเฮลอ ซา ยาสิบุเกโมอาตา เอโด ยโม กะลุตะพา กะตือโพ โกกา โมตูตาโพตานาดอตา ก็ตาแค่อามา ตาลา อาโอดอยา โมเน มาปูเพรยา อย่าโม ก็ลือกะทา อย่าโมแค่ลอแวอาสา เนกะทีเก ละโมอาตากะปองเนกะทีเก ละโมอาตาเอโด เนกะทีเก ละโมอาตาเฮโล ซา ยสิบุเกโมอาตาเฮ โด เนกะทีเก ละโมอาตากะปองเนกะทีเก ละโมอาตาเอโด เนกะทีเก ละโมอาตาเฮโล ซา ยสิบุเกโมอาตาเอ โด เนกะทีเก ละโมอาตาเฮโล ซา ยสิบุเกโมอาตาเอ โด